าว ให้อาหารเม็ดน้องหมาหรือยังอะลูก
ไม่ไม่ใช่หนูหนูหนูให้ตังค์
อ๋อ น้องหมาในนี้ไม่ไม่กินอาหารเม็ดใช่ไหมลูก
ใช่
อ๋อ มันชอบตังค์อืม
มีแต่ มีแต่หาเหรียญ
เอาเหรียญใส่แล้วมันก็เห่าใช่ไหมลูก
ใช่
อืม
แล้วมันก็เห่ามันก็เอะเอะเอะ
อืม
มาอิ่มเงิน
หมาอิ่มเงิน
มาอิ่มเงิน เอะ มาตาย
อ๋อพอใส่เงินแล้วมันก็จะร้อง
ถ้า ถ้าจะออกมันออกตรงไหนนะ เดี๋ยวหนูให้แม่เป็นใกล้ๆไปก่อนถ้าออกมันก็จะออกตรงนี้
อืม ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมแม่ออกมันออกตรงนี้ใช่ป่ะ
ใช่น่าจะใช่
ใช่น่าจะใช่ค่ะบ้าเป็นยังไง
อืมค่ะ
ถ้าเราหยอดไปตรงนี้มันก็จะไม่ได้ถ้าถ้าเราหยอดไปตรงนี้มันก็จะ
ค่ะ คุณยายคุณยายต่อยซื้อมาให้กี่อันคะลูก
หนึ่งอัน
สองอันแต่มันมาอันเดียว
อันหนึ่ง
สองอันแต่มันมาอันเดียว
อยู่เลยใช่คุณยายต่อยบอกสั่งไว้สองอัน
อ๋อ เดี๋ยวทยอยมาเหรอลูก
ใช่
อืม
เขาจะมาอันนี้ก่อน
พี่อาร์มเห็นหรือยังอันเนี้ยลูก
อย่าง
ยังอ๋อ
ยัง
พี่อาร์มไม่เห็น อืม
ปากเหนียว
<laughs>
แล้วส่ง มาเป็นยังไงเดี๋ยว
เงียบ อะไรลูก
น้องข้าว
เดี๋ยว ฮะ อะไรนะ
จะจะขอคุยด้วยได้เปล่า
จานัท
ใช่จ่านัดให้โทรติด
อ่ะคุยเลยคุยคุย
นะ
คุยเลย
แป๊บนึงไปก่อน ได้ค่ะ
จานัท
อ่า
จานัท
น้องข้าวคุยได้ทุกคนเนาะ
ใช่
เดี๋ยวเขาโทรมา
เอฟ ซี น้องข้าว
ถ้าเรา
นั่นไงน้องข้าว
จานัท
น้องข้าวเรียกเขาจ่านัดเหรอลูกเรียกเขาลุงนะ
ลง
เพราะว่าเทปเขาจ่านัดไง
ลุงนัท
ลุงนัท
ฮัลโหล
ฮัลโหลลุงนัท
สวัสดีลูก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวจะส่งรองเท้าสโนไวท์ไปให้นะ
ค่ะหนูเห็นแล้วค่ะ
อ่าคุณแม่บอกอยู่มัน
เดี๋ยว เดี๋ยวส่งรองเท้าสโนไวท์กับเสื้อสโนไวท์ไปให้ด้วย ใส่ให้ดูด้วยนะ
ค่ะ
ได้
ขอบคุณค่ะ
เปิดกล้อง
ไหนดูหน้าสิ
<laughs> ดูหน้าสิ สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะลุงก่อน
สวัสดีค่ะ
อ่า
ยังไม่ถึงวันคริสต์มาสเลยใส่หมวกคริสต์มาสแล้วหนูอะ
ใส่หมวก
อืม
ใส่หมวกอะไรอ่ะ
คริสต์มาส
ใส่หมวกคริสต์มาสอืมใครส่งมาให้
เอ้ยน่ารักจังเลย
เอฟ ซี ส่งมาให้เหรอลูก
เอฟซี ส่งมาให้แล้วก็กระเป๋าด้วย
อืม อืม
เราไม่ไปโรงเรียนเหรอวันเนี้ย
โรงเรียนปิด
โรงเรียนปิด
เขาลองมาถุมก่อน
อ๋อลองให้พี่ประถมไปก่อนอนุบาลยังไม่ให้ไปค่ะบอก
หนูชอบสี หนูชอบสีอะไรลูก
ชอบสีอะไรบอกลุงดิ
ชอบสีอะไร
สี แดง
อ๋อชอบสีแดงเหรออ๋อ
สีแดงเหรอ โอเค โอเค เดี๋ยวจัดการให้
โอเค
ทำเป็นสวยเลย
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
บ๊ายบายหนูด้วย
บ๊ายบาย
คุณ อ่าคุณลุงคุยไม่ค่อยเก่งนะเออ
ดู เป็น FC ยิ่งดูแล้วคุณลุงอะไรคะ
คุณคุณลุงไม่ค่อยกล้าพูดลุงผู้ชายถ้าเป็น
ชาย
FC ผู้หญิงนี่โอ้โห สนุกสนานเลยนี่คุณลุงจะตื่นตื่นน้องนิดนึงเดี๋ยวอีกหน่อยก็คุยได้ อืม รองเท้าจะมาอีกแล้วอืม
รองเท้ากระชุดเหรอเมื่อกี้ลุงบอกนะ
แม่ไปรษณีย์มา
เอามาส่งของอีกแล้ว
ชื่อใครล่ะคะลูก
ชื่อใครไปถามพี่ดิ
ชื่อใครคะพี่ ตกของน้องข้าวหอมไหม
ต้องไปรับกับพี่สิคะลูกรับกับพี่ก่อน
ของน้องข้าวหอมใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ขอบคุณค่ะหรือยังลูกขอบคุณค่ะ
อากาวัน
ใช่
โอ้โห
อะไรเบาๆอ่ะ
อ่าเดี๋ยวแม่ไปเอานี้มาให้
เออ ไม่มีใครส่งไม่มีใครส่งถึงป้าเบญจกายเลยอะมีแต่ของน้องข้าวคนเดียวเลยอะลูก
สเปรย์สเปรย์
น้องข้าว
แค่นี้
ไม่มีใครส่งถึงป้าเลยทำไมถึงน้องปากกาวันคนเดียวล่ะ
เออ ทำไมมีแต่ชื่อน้องข้าวคนเดียวป้าเป็นจกายไม่เห็นมีอ่ะ
เออ ไม่เห็นมีป้าเบญจกายก็นั่งอยู่เนี้ย
ใครเนาะเดี๋ยวแม่จ๋าแกะก่อน
ก็ ก็ว่าเป็นยังไงไม่น่ารักกว่าหนูนะ
อ๋อ ใช่เลยใช่ใช่พูดถูก
ใช่ไหม
พูดถูกใช่ใช่ป้าเบญจกายไม่น่ารักเหมือนหนูนะ
ได้เหรอ
ใช่
แต่ก็
แบบว่าเป็นยังไงไม่ขยันไง
ไม่ขยัน <laughs> ไม่ขยันไลฟ์สดใช่ไหม
ใช่แต่แต่แต่หนูขยันแม่กล่องมันเปียกอะ
อืม ขยัน
ก็ไม่ฉีดเมื่อกี้ไง
อืมหนูขยันไลฟ์สด
มาจากไหนเนาะ
อืม
ลำลูกกามาจากลำลูกกาโอ้นี่ไงของคุณยายต่อยแน่นอนอันนี้
โอ้ นี่ไงของแม่ต่อย
อ๋อ
ใช่คุณยายต่อยส่งมาเป็นเครื่องดนตรี
ไหน อ๋ออันนี้ของคุณยายต่อย
ใช่นี่แหละคุณยายต่อยบอกว่าจะมาถึงก่อน ขอบคุณคุณยายต่อยก่อนยกมือไหว้คุณยายต่อยก่อน
อืม อันนี้นี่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 
ขอบคุณคุณยายต่อยค่ะ
เครื่องดนตรีถึงแล้วค่
อืม
ใช่
ะ
นี่ไง
ใช่
เครื่องดนตรีถึงแล้ว
หนูแกะเลยนะ
ค่ะแกะเลยแกะเลย
โอ้โห แกะไม่ออก ต้องต้องเอานี้ออก คุณแม่ค่ะช่วยหน่อยค่ะ
อืม อืม
ช่วยเอาวอเตอร์ออกให้หน่อย โอ้โห
อื
อือหือสีแดงจะด้วย
ม สีแดงซะด้วยโอ้โหมีถ่านด้วย
โอ้โห
โอ้โห
นี่ยังไม่ได้ปีใหม่นะเนี่ยของขวัญเยอะมากเลย
มีถ่านด้วย
อืม
อุ้ยแม่หนูแกะ
แต่นี่มันทำไมไม่มี จริงต้องมีน็อตก็น็อตไม่มี
หนูแกะไม่ได้อะแม่
ไม่จ่ายกันฮะ
เขามีถ่านมาให้ด้วยอะ
ใช่ต้องแถมถ่านมาด้วยสิไม่แถมถ่านจะนั่นได้ไง
เออใช่
แสดงว่าเขาลองแล้วเขาไม่ใส่อันนี้มาให้แน่เลยเนี่ยปกติมันต้องมีในขันด้วย
อะไร
อืม
ปึ๊บมาแม่ อ่ะ
อืม ไปฝั่งนี้ฝั่งนี้กลับหัว
อืม
กลับเออ
เนี่ย
ไปตรงสปริงก่อนแล้วกดฝั่งนี้เออ
อืม
ไหนไม่ ฝั่งนี้
ทางนี้อ่ะ
กดกดกดมันกดถอยหลังด้วยนั่น ทำไงเราไปโดนปุ่มมันแล้ว คุณยายต่อยก็สรรหาเนาะ ตรงไหนที่มันดัง
แล้วก็ดู
อันนี้เสียงอะไร
วอ
หมา
มา
เออที่บออยู่นี่ เสียงอะไร
แปะ
เอ๊ะ
แพะ หมา วัว เป็ด
จังหวะมา
เต้นเต้นได้ทุกเต้นได้ทุกจังหวะเลย
จังหวะมาเลยเนาะ
มีดนตรีไหมคะดนตรีตรงคีย์บอร์ดหรือเปล่าลูก
นี่ไงที่กดไอ้นี้เขาเรียกอะไรนะ ที่คุณยายบอกอ่ะ เขาเรียกอะไรนะเขาเรียกอะไรนะลูก ที่คุณยายต่อยบอกให้หนูเล่นน่ะปิโน
อ๋อเปียโน
ปิโนน้อย
เปียโนน้อย
ใช่ ที่คุณยายต่อยบอกให้หนูเล่นน่ะ ไม่กล้าเลยพอแล้วพ่อกินแล้ว เขาส่งให้น้อง แต่น้องให้หนู น้องไม่กินไม่มีด้วยนะ
วอ
น่ารักน่ารัก
เขาใส่ตู้เย็นไว้ นั่น
แพะ
ไม่มี
แกะ
รองเท้าผ้าเบอร์อะไร
ไก่ เป็ดเป็ด
ฮะ
วัว
ว่า
หมา
อือหือน่ารักจังเลย
รองเท้าน้องเบอร์อะไรวะจะมีใส่ที่ไม่เหลือ
มีดนตรี Jingle Bell ไหมลูก
แล้วน้องอยู่ไหนล่ะ ใช่ไหมใช่ปิโนน้อยไหม
แม่มันกดตรงเนี้ย
ไหนดูดิ
กดไลค์รัวๆเลยนะคะ
อ๋อกดไลค์ให้ใครล่ะคะ
ให้หนู
ให้หนูโอ้โหเก่งมากเก่งมากเก่งมาก